นี้สวัสดีทุกท่านทุกคนนะฮะ เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ไลฟ์บนเกวียนนะผมจะพักเครื่องก่อน ผมได้กาแฟแล้วครับ แอดแหลมทำไม TikTok ปลิวผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคุยงานอยู่ แต่แต่ผมเข้าไปดูให้แล้วนะก็โดนสามวันครับก็ตามนั้นเลย ตามเหตุตามปัจจัยมันจะจะทำอะไรได้ผมก็ทำอะไรว่าผมไม่ใช่เจ้าที่เจ้าหน้าที่ TikTok ไง สวัสดีจ้ายายแหลมสวัสดีจ้าหลาน นึกว่าช่องปลอมไม่ได้ยินเสียงแอดแหลมเฮ้ยจริงเหรอ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับสามวันนะฮะ
สามารถถ่ายรูปคู่กับท่านอาจารย์ได้นะคะตั้งแถวมาเลยค่ะ
อาจารย์ไม่ได้พูดเลขบัญชีไม่มีเลขบัญชีเลย
ตั้งแถวเลยนะคะต่อแถวเลยค่ะ
คนตื่นคุยวันนี้อยู่ในช่อง TikTok
นี้ด้านนี้
อ่าช่อง TikTok คนตื่นทำภาคปฏิบัตินะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะมาเจอกันได้นะครับที่ TikTok คนตื่นทำภาคปฏิบัตินะฮะ search คำว่าคนตื่นทำภาคปฏิบัติได้เลยนะ มีผู้ติดตามทั้งหมด สามแสน สามร้อยสามสิบเอ็ด เค สามร้อยสามสิบเอ็ด เค นะฮะผู้ TikTok ช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติมีผู้ติดตาม สามร้อยสามสิบเอ็ด เค กำลังติดตามอยู่หนึ่งคนก็คือคนตื่นทำนั่นเอง
ขอฝาก
ก็ไปเจอกันนะหนึ่งทุ่มถึง
ได้เลยค่ะ
สามทุ่มนะฮะ
ค่ะ
เสียงแอดที่เป็นผู้หญิงน้องลิสาจ้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเอารูปในเฟซเดี๋ยวเอาในเฟซไม่เป็นไร
สวัสดีครับ นี่ผมจะไปอีกแล้วผมจะเอาไมค์ให้คนอื่นแล้วเนี่ย
ไปไปยืนรูปในเพจเทศบาลตำบลโคกตูมนะคะสำหรับแฟนของท่านอื่นนะคะรบกวนไม่ฝากโทรศัพท์นะคะจะได้รวดเร็วนะคะ
นี่ไง เนี่ยน้องลิสาอยู่นู่น เนี่ย อ่ะนี่ อย่างนี้พี่หมีเห็นไหม
ไปค่ะเชิญค่ะไปเอารูปในเพจเทศบาลนะคะไม่ฝากโทรศัพท์นะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะจะได้เสมอกันนะคะ
ให้ดูอาจารย์
ค่ะ
ไม่เป็นไรเราเรามานั่ง
นี่แหละค่ะคนที่พร้อม
วุ่นวายกับ การหาสาเหตุที่มันเราก็ไม่รู้จริงๆว่าสาเหตุมันคืออะไรเนาะมันก็เป็นอจินไตยอ่ะปล่อยไป
อาจารย์ค่ะ
เราก็ทำตามเหตุตามปัจจัยไปดีที่อาจารย์ยังมีช่องสำรอง
คนต่อไปเลยค่ะ
นึกออกไหม อืมไลฟ์อาจารย์สอนบรรยายเสร็จแล้วนะครับบรรยายเสร็จแล้ว อืมมีคนบอกว่าโดนบล็อกสามรอบแล้วถูกแบนถาวรเลยเมื่อกี้ไปถาม expert โดนแบนจนชินอืม
เชิญค่ะพี่บ่าวเชิญค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ หลายคนนะคะขอความรวดเร็วหน่อยนะคะรูปเดี๋ยวไปเอาที่ในเพจเทศบาลนะคะเราจะลงให้ทุกรูปนะคะ
ต้องระวังนะครับ ผมก็ช่วงนี้ผมก็แบบโอ้ คืนนี้ผมกำลังเบลอๆคืออย่าไปเพิ่มคือถ้าเราไปแบบผ่านผ่านเลมอนเอทแล้วย้อนกลับมาที่
ไปค่ะ
TikTok อีกผมว่ามันมันไปเพิ่มขั้นตอนการทำงานอะ ช่วงนี้แบบ
มาเลยค่ะ
ไม่ค่อยอยากจะเพิ่มขั้นตอนการทำงานให้อาจารย์เลยอะครับ นี่ อาจารย์ไม่น่าจะเดี๋ยวบนเกวียนนี่เดี๋ยวลงก่อนเนาะเดี๋ยวขอพักก่อน
อ่ะตลาดอยู่ไหนคะลูกเรียนเรียบร้อย
อาจจะขึ้นใหม่บนเกวียนแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้พักมือถือก่อนมือถือมันไลฟ์สดมาตั้งแต่เช้าแล้วจนสี่ห้าชั่วโมงแล้วเนาะ
เสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปนะคะรับเบรกนะคะแล้วกลับมานั่งที่เดิมนะคะเราจะมีบรรยาย
ให้ได้พักเครื่องก่อนแล้วก็ให้อาจารย์ได้พักด้วยนะฮะ
เรื่องระเบียบวินัยอีก
เพราะตั้งแต่ตั้งแต่ที่ที่อะไรอ่ะที่บริษัทแรกเนาะนาวาอะไรเนี่ย
พักนะคะ ไปรับเบรกได้นะคะคนที่ถ่ายรูปแล้วเสร็จแล้วกลับมานั่งที่เดิมค่ะ
ก็ที่นาวาแปดหนึ่งแปดแปดก็เอ่อไลฟ์ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะตั้งแต่สิบโมงมาจนถึงตอนเนี้ยบ่ายสองแล้ว
อ่าอันนี้เป็นคณะครูนะคะกองเกษตร
บ่ายสามแล้วเนี่ย
อ่ามองกล้องนะคะ
ก็ให้อาจารย์ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็ได้พักเครื่องด้วยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวถ้าอาจารย์จะจะขึ้นไลฟ์เนี่ยไม่รู้
ค่ะ
บนเกวียนอาจจะไม่ได้ไลฟ์ก็ไปเจอกันได้ตอนหนึ่งทุ่มนะครับที่ช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัตินะหนึ่งทุ่มวันนี้มีรายการคนตื่นคุยทุกคนก็จะมีพี่เอิญวัดใหญ่มีพี่หลังพระนคร
แฟนคลับนะคะเดี๋ยวไปเอารูปในเพจนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็น
เราจะเอารูปลงทั้งหมดนะคะไปดู
พี่มหาสมปองนะครับ
จำเพจได้เลยนะคะ
ก็ไปเจอกันได้ตอนหนึ่งทุ่มนะที่ช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัตินะครับมีผู้ติดตามสามร้อยสามสิบกว่าเคอ่าประมาณสามแสน สามแสนกว่ากว่า สามแสนสามหมื่นคนนะฮะมาเจอกันได้นะไม่ได้มีช่องอื่นนะช่องน้ำเงินช่องแดงไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงใน TikTok นะช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติทุกคนมาเจอกันได้นะครับ อ่าช่องคนติดตาม สามแสน กว่านะมาเจอกันนะหนึ่งทุ่มอันเนี้ยมาแน่นอนนะคนตื่นทำเพราะนัดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเราจะมีรายการคนตื่นคุยนะฮะมาเจอกันนะมาเจอกันนะครับ
แฟนคลับอย่าไปค้นค้นหาในเฟซบุ๊กนะคะเพจเทศบาลตำบลโคกตูมนะคะเดี๋ยวช่างกล้องเราจะเอารูปลงนะคะ อ่าเชิญค่ะ
อืม
มีใครอีกไหมต่อคิวได้เลยนะคะ
ไม่มันขึ้นว่าพี่มันขึ้นว่าเป็นมิจฉาชีพว่าเป็นแบบหลอกลวงอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการุณยฆาตไง
เสร็จแล้วไปรับเบรกนะคะแล้วกลับมานั่งที่เดิมอย่าเพิ่งไปนะคะ
อืม ไม่ได้ไลฟ์เลยช่องแอดแอดมินแหละไม่ได้ไลฟ์เลยช่องแอดมินโอ้ ผมจะเอาเวลาไหนไปไลฟ์เอาให้ให้เวลาผมนอนเถอะครับ
เป็นคณะคุณครู
<laughs> คือถ้ามีเวลาผมขึ้นแหละเดี๋ยวมาสนทนาคำกัน
อาไป
เออ กำลังนั่งยึกยักกับงานอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มเอ่อกลุ่มที่เป็นซึมเศร้าเนี่ย ทางผมอ่ะผมว่าจะเป็นคน ช่วยดูด้วยในกลุ่มซึมเศร้าอ่ะนะ
กดหน่อยจะได้ตื่น
มันก็เลยแบบ คือมันแน่นอยู่ช่วงเนี้ยมันก็เลยไม่ว่างขึ้นอืมไม่ค่อยได้ว่างขึ้นเลย ไม่ได้ว่างขึ้นไลฟ์เป็นของตัวเองแต่ไม่เป็นไรก็มาเจอกันได้ในช่องของอาจารย์นี่แหละนะฮะเจอกันนะ เจอกับแอดแหลมได้ในช่องอาจารย์นะครับ อืมถูกกดรายงานบ้างอะไรบ้างไม่รู้เลยอ่ะตอนเนี้ยอืมก็ตามเหตุตามปัจจัยแหละ อืมถ้าเรามายึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นทุกข์ถูกป่ะเออแต่ว่าก็มันเป็นเช่นนี้เองเนี่ยเห็นป่ะ
พนักงาน
วิธีวางทุกข์ง่ายมากเลยปล่อยมันให้
นะคะรับเอกได้เลยนะคะรับเอกเสร็จแล้วกลับมานั่งที่เดิม
ยอมรับมันตามที่มันเป็นนี่แหละ แล้วเราก็หาทางแก้ไขต่อไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยใหม่ทำเหตุใหม่นี่มีเหตุเดิมแล้วใช่ป่ะก็คือคนตื่นทำภาคปฏิบัติก็เอาเหตุเนี่ยมาใช้ก่อนอันนั้นมันถูกมันมีเหตุปัจจัยให้ถูกบล็อกก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นมันอืม แค่เนี้ยไม่ต้องทุกข์แล้วใช่ไหม คนตื่นคุยมีวันนี้คืนนี้หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มอ้อยหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มมีคนตื่นคุยจ้าช่องนี้เลยช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติตอนเอ่อมีผู้ติดตามสามแสนกว่าคนอืมมามาเจอกันหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ
อ่าค่ะ
อืม
อาวัชพงศ์พนักงานมาตามค่ะให้มาถ่ายรูปค่ะ
โอ้น่าจะหา
วัชพงศ์
ใจเย็นลูก <laughs> ช่องปลอมเยอะเลยใช่ไหมอืม ตามนั้นแหละ เพราะอาจารย์เขาไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามไงอาจารย์เขาอยากให้ให้คนแบบ ได้แชร์ธรรมะเขาอ่านข้อธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันเกิดประโยชน์กับเขาอ่ะมันก็เออมันก็อนุโมทนาด้วยแต่ทีนี้ ก็ตามเหตุตามปัจจัยแหละมันเป็น feedback กลับมา อืมเนี่ยก็คือผลของการกระทำอย่างเงี้ย อาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรเลยคนที่แบบเอาช่องอาจารย์ไปทำอะไรอย่างเงี้ยอนุโมทนาด้วยซ้ำ รอครับรอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวรอถ่ายรูปปากกา เนี่ย อาจารย์ไปไหนต่ออาจารย์กลับกรุงเทพแล้วจ้าเดี๋ยวเย็นนี้นะมีรายการคนตื่นคุยนะฮะแอดแหลมที่บ้านมีคนซักผ้ายังคะมีครับผมเอง
อ่ามีใครอีกไหมคะ
มีครับผมเอง
มีใครอีกไหมเอ่ย
แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนซักผ้าโดยตรงอะนะเครื่องมันซักอะครับ
มาคะ พนักงานนะคะ
<laughs> มีใช้เครื่องซักผ้าอืม
รับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับยังสำนักงานนะคะไปก่อนนะเช็คชื่อ
คุยอยู่หายเลยหมายถึงอาจารย์นะหรอ มีช่องหนึ่งชื่อคนตื่นทำตื่นด้วยสี่ไม่รู้ว่าเป็นของแอดมินอาจารย์เบียร์ไหม
อ่าตากล้องไป เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ นะดูให้
น้องอีฟหรือเปล่าคนตื่นทำเราตื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เรามาคนตื่นคุยนะวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มนะฮะหนึ่งทุ่ม
นะคะสามสิบสาม ก็
ความต้องการตามฟ้อง
ไปนะคะ
อะไรเนี่ยต้องตามฟ้องเพื่อปกป้องอาจารย์เบียร์ต้องมีต้องทำอย่าไปนี่เลยอย่าไปแบบ
โอเค มีใครอีกอ๋ออ๋อมี
ปล่อยเขาไปอืมอย่าไปคืออย่างนี้การที่เราไปตามฟ้องทุกคนอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราอ่ะกำลังพยายามแก้คนอื่นอยู่ถูกปะเราพยายามแก้ไขคนอื่นอยู่นะคะการแล้วการที่เราพยายามแก้ไขคนอื่นหมายความว่าไงแปลว่าคนอื่นไม่เป็นไปตามความพึงพอใจของเราถูกไหม
ปากกาอยู่ที่เรา
อยู่กับผมมีแล้วพอคนอื่นพอเราต้องการแก้คนอื่นคนพอคนอื่นไม่เป็นไปตามความพึงพอใจของเราอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งถูกเปล่า เออไม่ต้องไปไล่แก้ชาวบ้านกลับมาแก้ที่อะไรแก้ที่ใจตัวเอง อาจารย์แวะดูลิงไหมไม่ได้แวะนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ดูตอนตอนไปเดินดูลิงอืม ติดเสียงแอดแหลมแล้วทำไงดีดูย้อนหลังฮะ ดูย้อนหลังในช่องของอาจารย์นี่แหละ คนตื่นทำสิบสองคือใครไม่รู้จักฮะ มันต้องไปดูอะผมคือถ้าพูดแค่ชื่อผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ บางทีอาจจะเป็นแอดมินหรืออาจจะไม่ใช่แอดมินก็ได้ อ่ะ อาจารย์เดี๋ยวผมลงไลฟ์กันเลยนะครับจะได้พักเครื่องด้วยครับสี่ชั่วโมงกว่าแล้ว
เออ ใช่ คนขึ้นไหมช่องเนี้ย
ก็ขึ้นอยู่ประมาณเนี้ยครับใช่ครับ
มันขึ้นยาก อืม
ขอรูปเซลฟี่ได้ไหมคะ
ได้มา
โอ้โห
แล้วคืนนี้จะเป็นยังไงวะเนี่ย
เอา น้องมาขอเซลฟี่กับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ชื่อเบียร์ไม่ผิดศีลข้อห้า อ่ะทุกคนไปแล้วขออนุญาตลงไลฟ์ให้อาจารย์ก่อนนะอาจารย์จะได้พักผ่อนนะครับขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ด้วยนะแล้วก็เจอกันไม่แน่บนเกวียนอาจารย์อาจจะขึ้นไลฟ์อีกหรือไม่ก็พักยาวๆจนหนึ่งทุ่มนะที่แน่ๆเลยหนึ่งทุ่มเจอกันที่รายการคนตื่นธรรมเอ้ยตุ้ยคนตื่นคุยนะฮะรายการคนตื่นคุยนะทุกคน เรามาเจอกันนะฮะใน ในคืนนี้นะครับหนึ่งทุ่มชัวร์ๆเลยหนึ่งทุ่มแต่ว่า ถ้าเกิดจะมาก่อนก็อาจจะบนเกวียนนะครับก็คอยดูกันต่อไปเนาะไปแล้วฮะขออนุญาตลงไลฟ์ให้อาจารย์นะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ด้วยนะฮะไปแล้วครับ สาธุสาธุครับสาธุ